สวัสดีค่ะ ถึงคิวกิมปั๊วห้าแผ่นนะคะ ห้าแผ่น ก็จะได้สิบกลีบนะคะ พับครึ่งเสร็จแล้วพับครึ่งกึ่งกลางนะคะ จับริมแดงนะคะ ให้มั่นแล้วก็พับกลับมาหาจุดกึ่งกลาง แต่เว้นระยะไว้ประมาณหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซนนะคะ อย่ามากกว่านี้ ถ้ามากกว่านี้แล้วไปเข้ากลีบ มันจะเกิน จะทำให้ดอกแน่นเกินไปนะคะ จับตรงกลางค่ะ แล้วก็มาพับครึ่งหาเส้นกึ่งกลางของกลีบที่จะดันไปด้านนอกนะคะ พับให้เสมอกัน เสร็จแล้วก็พับอันนี้กลับเข้ามาตามรอยเดิม เขาจะเว้นระยะจากกึ่งกลางไว้หนึ่งเซนเมื่อกี้ เหมือนที่เราเว้นไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็พับมุมค่ะ พับมุมแหลมสองข้าง เหมือนที่เราพับหก หกแผ่นอันนี้อยากจะทำให้เขาพอดีมุมนะคะ พอดีกระดาษหนาเนี่ย ก็จะทำให้ปลายเขาไม่ค่อยแหลม ยังไงถ้าอยากได้สวยหน่อยก็ให้พอดีชิดมุมนะคะ ให้มุมกระดาษแหลมและเว้นปลายไว้นิดนึง เพื่อไม่ให้เขาเบียดกันจนขาด นี่ค่ะ ห้าแผ่นสิบกลีบก็ทำห้าแผ่นนะคะ เนี่ยทำอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะคะ แผ่นล่างกระดาษแผ่นล่างที่พับมาหาจุดกึ่งกลางเนี่ย ให้เว้นจากเส้นขอบรอยพับของอีกฝั่งหนึ่งไว้หนึ่งเซนนะคะ เพื่อสะดวกในการแกะกลีบค่ะ ถ้าบางคนไม่ชอบใช้อุปกรณ์ช่วยดัน ก็จะได้เอานิ้วใส่เข้าไปได้แล้วก็เลยต้องเว้นไว้หนึ่งเซนนะคะ เวลาแกะกลีบอันเนี้ย กลีบก็จะกว้างกว่าขนาดหกแผ่นนิดหนึ่ง ก็คือขยายมาจากลดลงมาจากหกแผ่นขยายหน้ากว้างขึ้น ความสูงเขาก็จะสูงกว่ากันนิดนึงนะคะ แล้วดอกก็จะเล็กกว่ากันนิดนึง จริงๆเดิมๆเลยเราอะจะทำห้าแผ่นกันมาตลอด เพราะว่า มันเป็นโง่กักปัวค่ะ ก็เลยเขาจะทำห้าแผ่น แต่ทีนี้พอทำห้าแผ่นเนี่ยมันไม่เต็มกระทง แต่ว่า เวลาเอาไปใส่ ตกแต่ง กับ ชิ้นงานอื่นเนี่ยเขาก็จะพอดีถ้าหกแผ่นมันใหญ่ไปอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลยทำห้าแผ่นสิบกลีบ เหมือนเดิมนะคะ พยายามแกะแล้วก็จัดกลีบ ให้เขาอยู่ทรงก่อนเลย ถ้าเราไปจัดทีหลังในทีนี้เวลามัดแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่มีแนวอยู่เนี่ย ก็จะยากละ เอานิ้วดันตรงกลางนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีเล็บช่วยหรือว่าบางทีดันแล้วมันไม่แหลมพอ ก็ใช้เข็มหรือใช้ไม้บรรทัดช่วยก็ได้นะคะ กิมปั๊วเราก็จะใช้ทั้งไหว้เจ้า ไหว้ พระ ไหว้เจ้า ไหว้วิญญาณได้หมดเลยค่ะ เอาไปเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง ก็สวยนะคะ แล้วก็ มีความคงทน มีความคมชัดของกลีบ ชัดเจน เมื่อก่อนไม่เคยเห็น ตาม ที่ขาย ตามห้างจะมีนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มมีเยอะขึ้นละ เมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้เห็นทรงกิมปั๊วทรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงที่ม้วนๆ อันนี้ก็ประหยัดกระดาษ แต่ว่าต้องใช้ฝีมือ ถ้าฝีมือ ไม่คล่อง ความยับมาแน่ค่ะ มา มัดกัน อันนี้ห้าแผ่น แต่มัดยากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าความหน้ากว้างของเขาอะ มันจะเบียดเยอะ ถ้าใครพับตอนที่ขึ้นต้นเกินหนึ่งเซนเนี่ย ตอนเข้ากลีบดอกเนี่ยจะแน่นมากอาจจะเข้าดอกไม่ได้เลยนะคะ พยายามเวลาพับครึ่งแรกอย่าให้เกินหนึ่งเซน งานยากที่สุดของการพับกิมปั๊วเนี่ยก็ การมัดนี่แหละค่ะ บางคน สวยมาตลอด มาถึงตอนมัด กระจุยขาดบ้าง บีบกลีบแรงบ้าง กลีบไม่เสมอบ้าง ใจเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ เวลาที่เราดึงปลายแล้วอย่าลืมกดโคนนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตรงโคนเขาบะบีบแบะออกมาป่องออกมา เนี่ยค่ะ แล้ว เขาก็จะเสมอกัน แบบนี้ ถ้าใครทำแล้วกลีบมันเบียดมากคับมาก ให้ขยับปลายออกไป หมายถึงว่าจับปลายตรงกลางที่ที่เราเนี่ยจับตรงนี้นะคะ ให้ยื่นออกไปอีกนะคะ ยืดออกไปทุกกลีบเลย ก็เขาพอรัศมีความโค้งมันขยายออกไปอะค่ะ กลีบมันก็จะคลายความเบียดลงได้นะคะ ให้จับปลายขยายออกไป อันนี้ ติดดอกไม้แดง ก็เวลาติดดอกไม้แดงของขนาด ห้าแผ่น สิบกลีบเนี่ย ตรงกลางเขาจะนูนกว่าแบบหก แผ่นนะคะ ก็ เวลาติดต้องวางมือให้นิดนึง ถ้าไม่งั้นน่ะเขาจะยับนะคะ เพราะด้วยความที่เขาหนากว่ากัน เอ่อ ความสูงมากกว่ากัน อันเนี้ยตรงกลางค่อนข้างจะสูงกว่าหกแผ่น ต้องค่อยๆเบาๆมือนะคะ อย่าไปกดตรงกลาง ปกติเราจะใช้ตัว ที่มันนาบเนี่ยตรงกลางจะเว้นช่องไว้ นี่ค่ะ จริงๆเอามาใส่ โอ่งป้อเนี่ย ถ้าใส่แผ่นเดียวจะเห็นชัดเลยว่าเขาหลวม จึงต้องใส่สองแผ่น ก็จะดูเขาแน่นขึ้นไม่ต่างจากหกแผ่นนะคะ แต่ก็เล็กกว่ากันค่ะ สวัสดีค่ะ